ผู้เสียชีวิตเป็นแรงงานไทยกลับมากับสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์อีก 7 รายนะคะ แต่ว่ารอบนี้เป็นรอบที่ 2 ซึ่งไม่มีพ่อแม่จากภูมิลำเนามารับที่สนามบินค่ะ มักจะรอกันอยู่ที่ภูมิลำเนาเลย 7 ร่างที่ส่งกลับมานะคะ มีธีรพงษ์กลางสุวรรณอุดรธานี ศักดาสุรคายหนองคาย นิติกรแซ่ว่างเชียงราย อภิชาติกุศรามขอนแก่น ศักดิ์สิทธิ์โคตรมีอุดรธานีศรีทัศน์กาเหว่ากำแพงเพชร และพิรุณธานนท์พิมพ์อุดรธานีค่ะทันทีที่เครื่องลงสุวรรณภูมินะคะ ก็ไปที่อาคารสำนักงานเขตปลด อากรภาษีเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ตรวจสอบเอกสารความเรียบร้อย จากนั้นก็มีพิธีแสดงความอาลัย โดยมีนายอาลีไกรนาราค่ะ เป็นเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน นายโชคชัย วิเชียรชัยชะ เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์ นายอำนาจพลาพรีวันค่ะ เป็นผู้อำนวยการกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลร่วมวางพวงหลีดค่ะ รวมถึงนางออนาสกิฟ เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ที่ไปร่วมพิธีด้วยนะคะ โดยท่านทูตบอกว่าทางรัฐบาลอิสราเอลจะดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างดี รวมทั้งรับประกันว่าแรงงานไทยจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่พึงได้อย่างครบถ้วน พร้อมจะให้การช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะผู้ที่ถูกควบคุมเป็นตัวประกันด้วยนะคะ 18 รายนะคะ เลขล่าสุด สำหรับขั้นตอนการรับร่างผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ อย่างที่บอกไปนะคะ ไม่มีญาติมารับร่างที่สนามบิน แต่รออยู่ที่ภูมิลำเนาแทนค่ะ ส่วนการเคลื่อนร่างผู้เสียชีวิตกลับสู่ครอบครัว เรื่องนี้กระทรวงต่างประเทศจะประสานให้สุริยาหีบศพ เตรียมหีบและช่วยเคลื่อนย้ายร่างแรงงานไทย กลับภูมิลำเนา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ซึ่งคุณอารีเองบอกว่าแรงงานไทยที่จากไปจะได้รับสิทธิประโยชน์การเยียวยาเท่ากันทั้งหมด ต่างกันแค่สิทธิประกันสังคมที่เพิ่มเข้ามา และตอนนี้รัฐบาลก็ยังคงเร่งนำแรงงานไทยกลับประเทศให้เร็วที่สุด ยังไม่ทราบว่าสงครามจะยุติเมื่อไหร่ด้วยนะคะ ฟังดูค่ะ
และสำหรับผู้ที่เสียชีวิตวันนี้เมื่อวันก่อนก็มา8ศพละ8ท่านนะและวันนี้อีก7ร่างนะครับ7ร่างนี้อีก5ร่าง มีประกัน ทำประกันสังคมมากับเรา นะครับทำประกันสังคมกับเรา อาจจะ ได้เบี้ยตอบแทนตามที่ได้ทำไว้ตามเงื่อนไขของประกันสังคม แต่ว่าพี่น้องที่กลับมาวันนี้ไม่ว่า เสียชีวิตหรือไม่หรือยังไม่เสียชีวิตเนี่ยทาง กระทรวงแรงงานเรา ก็จ่ายให้ท่านละ 15,000 ทุกคนได้รับทุกคน
ตอนนี้สรุปตัวเลขยอดเดินทางกลับไทย 5,000 คนแล้วนะคะ ที่มาถึงไทยแล้วค่ะ
ครับ